สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใครไปได้ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยที่ support กันตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Super Thanks หรือว่าการสนับสนุนช่องในทางใดก็ตามนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจปรึกษาดูดวงตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นจากปกติ 1 ชั่วโมง 555 555 บาท เหลือ 333 บาท 333 นะคะ เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันเฟิร์สจะเช็คเป็นเลขที่เกี่ยวข้องลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องแล้วก็วันที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ตรงนี้ไม่ตรงไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเปิดไพ่ทาโร่แนะนำกัน เอ้ยไม่ใช่ ไปเปิดพลังงานจากไพ่ทาโร่ โอ้โห ใจลอยไปนู่น ขอดึงใจกลับมาก่อน ปึ๊บ ราศีตุลค่ะ เลข7 วันที่7 แล้วก็ราศีกันเลข6 วันที่6 ราศีพฤษภเลข2 วันที่2 แคปริคอร์น มังกร 10 8 4 ราศีเมษ 1 ราศีกรกฎ 4 ราศีกุม 11 และวันศุกร์นะคะ Friday โอเค ต่อไปเราจะมาเช็ค Energy จากทาโร่กัน วันนี้จะใช้เป็นไพ่ตึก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 สำหรับนี้แล้วกันเจแอนนา คือไม่ค่อยได้แบบหยิบมาใช้เลย เพราะว่าเขามีคู่กันไง แล้วแบบผ้าหน้าไพ่เหมือนกัน เราก็จะแบบเหมือนแบบเชื่อมพลังงานกับเจ๊แสงเดือนได้มากกว่าเจ๊แอนนานะคะ แต่ว่าเนี่ยวันนี้เราจะมาเชื่อมกับเจ๊แอนนาบ้าง เดี๋ยวเจ๊เหงาใดๆ ล่าสุดก็ รับยาช่อง2ก่อนคุยกับไพ่ <coughs> โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ Energy พี่ๆช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง ขอเช็คพลังงานของพี่ๆหน่อยนะคะ พลังงานช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สี่ไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า เดทนะคะ แล้วก็ Five of Swords Page of Cups Seven of Swords Queen of Wands Knight of Pentacles The Artist ไม่ใช้นะคะ นี่เป็นไพ่พิเศษ ถือว่าคนที่เข้ามาชมคุณเป็นคนพิเศษ แต่ว่าจริงๆมันก็อ่าน อุ๊ย ไปเคาะเฉย จริงๆก็อ่านได้นะ แบบว่า อ่ะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ละกัน 1 เหรียญ อุ๊ย โชคลาภมาเด้อ ใต้สำรับเป็น อ้าว ทุกคน ไพ่พิเศษออก2ใบจ้า ปิ๊ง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  เฟิร์สมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของ opportunity โอกาส แรงบันดาลใจ แล้วก็คุณเป็นเหมือนแบบเป็นสาย artist ก็ตรงตัวเลยเนาะ เป็นศิลปินหลายๆคนมีพลังงานของความเป็นศิลปินอยู่ อารมณ์ศิลป์ก็ได้ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของแรงบันดาลใจ เกี่ยวกับจินตนาการ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ไปเรื่อยละ ไปเรื่อยอีกแล้ว วันนี้อาจจะขอไปเรื่อย ออกจะแบบเล่นๆขำๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าอ่านจริงจัง ก็คือ energy ในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง เฟิร์สรู้สึกว่ามันงง มันมีความงงไปหมด มันมีทั้งแบบเรื่องที่ดี เรื่องของแบบรากฐาน เรื่องของความสุขในปัจจุบัน มันโอเค แต่ว่ามันมีความแบบเกิดความสับสน หรืออาจจะมี conflict เข้ามา หรือไม่ก็ตีกับตัวเองในหัว จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลายๆคน คุณกำลังแบบมีการขยับขยาย การก้าวไปข้างหน้าของชีวิตของงาน แล้วก็หลายๆคนคุณเนี่ย อุ๊ย แต่ว่าสาย artist มาจริง อารมณ์ศิลป์ มีความเป็นอารมณ์ศิลป์ค่อนข้างเยอะ แต่ว่า เป็นคนที่แบบมีทั้งพลังงานของความแบบมุ่งมั่นอะ ของความมุ่งมั่น ความก้าวไปข้างหน้า ความแบบปลดปล่อย passion อะไรเงี้ย นะคะ เป็นช่วงของการแบบ ขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ ด้วย passion ของตนเอง หรือว่าด้วยความชอบของตนเอง คุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะ เอาจริงๆ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับแบบการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนก็ได้ หรือว่าตัวคุณอาจจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคน คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ คุณมีความ positive คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความเก่งในเรื่องของการทำงานมากๆ เพราะว่าไพ่ไม้เนี่ยมา2ใบเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิด มีการมองโลกในแง่ดีอ่ะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรต่างๆนานาเข้ามา คุณจะเป็นคนไม่ค่อยคิดลบ ถึงแม้จะมีคิดลบ คุณก็จะแปลเปลี่ยนมันเป็นบวกได้ง่ายกว่าชาวบ้านชาวช่องนะคะ แล้วก็โอ้ แล้วก็อีกเลข อีก ไม่ใช่ อีกพลังงานหนึ่งก็จะเป็นพลังงานที่แบบคุณไปเรื่อยๆในเวของคุณ ในเส้นทางของคุณ โดยที่ไม่ได้แข่งขันกับใคร ไม่เร่งรีบ มีความแบบจริงจัง กับเรื่องที่ทำ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แบบเก่งในเรื่องของการเงินการวางแผนด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่เหรียญเข้ามา อยู่ในช่วงของการขับเคลื่อนส่วนใหญ่ เพราะว่าไพ่อัศวินมา อัศวินเนาะ เขาจะมีม้า เขาจะมีแบบการแบบเคลื่อนไหวตลอดเวลามี activity มี activity เสมอเสมอถึงแม้จะไม่ค่อยอยู่นิ่งอะในช่วงเนี้ยจะมีการขยับขยายอะไรเกิดขึ้นในชีวิต หรือกำลังก็ได้ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อะไรที่ต้องแบบเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ หรือว่าเป็นการจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ จบกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะนั่นแหละมันจะเป็นการเปิดประตูสู่บานใหม่ไพ่ Death ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่แห่งจุดจบ จุดจบของบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องราวหรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องราวที่มันไม่ดีไม่โอเค ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะจบสักที เมื่อไหร่ฉันจะผ่านตรงนี้ไปสักที เพราะว่าเนี่ยบอกเลยว่าคุณกำลังจะผ่านแล้ว แล้วก็ มีสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้น โอกาสใหม่กำลังจะมาเนี่ยเป็นไพ่แห่งโอกาสก็ได้ หรือว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภก็ได้นะคะ มีดวงโชคลาภเต็มๆ เรื่องโอกาสก็ได้สำหรับใครที่แบบเฮ้ยฉันไม่โชคลาภฉันไม่ค่อยแบบหวังอะไรเลย เพราะว่าฉันไม่เคยได้เลย ก็อาจจะมีเข้ามา อาจจะเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาโอกาสของความมั่นคง โอกาสของชีวิต โอกาสของการทำงาน โอกาสในเรื่องของการเงินหรือการสร้างเงินสร้างทองก็ได้นะคะ แล้วก็ ในตัวของคุณ The Wheel เนี่ยนะเฟิร์สถ้าเฟิร์สจำไม่ผิดเฟิร์สขอ ไม่ใช่จำไม่ผิดหรอกจำไม่ได้ <laughs> The Wheel เป็นไพ่ที่แบบจริงๆเฟิร์สไม่ได้หยิบมาอ่านแต่ว่าวันนี้เขาขึ้นมา อ๋อไกอานะคะ เป็นสัญลักษณ์ของไกอา ก็คือโลกใบนี้แหละพระแม่ธรณีพระแม่ไกอาเนี่ยแหละ เกี่ยวกับไปถึงเรื่องของการแบบสำนึกรู้คุณก็ได้ โอ้การ transformation inspiration แรงบันดาลใจ การสร้าง แล้วก็เกี่ยวกับธรรมชาติ อุ้ยเฟิร์สมองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจ ความเป็นธรรมชาติ อุ้ยการแบบใช้ชีวิตแบบปล่อยไปตาม flow ปล่อยไปตามธรรมชาติอะไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญไพ่ใบเนี้ยย้ำมาว่าแบบมันมีโอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามา หรือตัวคุณเองอะมองเห็นโอกาสมากขึ้น มองเห็นโอกาสในตัวเองมากขึ้นในสถานการณ์หรือว่าเรื่องราวชีวิตของคุณมากขึ้น แล้วหัวข้อเราคือถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใครไปได้เพราะคิดว่า สิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้หรือทำอยู่ตอนนี้มีแค่คุณเท่านั้นที่แก้ได้ มีแค่คุณเท่านั้นที่จะจัดการกับมันได้ แล้วคุณทำมันได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเจอกับความสับสน ความลังเลสงสัยในเรื่องไหนก็ตามอยู่บางคนอาจจะลังเลสงสัยในเส้นทางตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันมาถูกทางไหมนะ สิ่งที่ฉันทำอยู่มาถูกทางไหมนะคะ เหมือนไพ่ก็มา confirm ว่ามาถูกทางแล้ว ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ คุณไม่ต้อง control อะไรเลย เอ้ย คุณ control ได้เฉพาะสิ่งที่ control ได้เท่านั้น แต่อะไรที่ control ไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ ปล่อยมันเสีย ปล่อยมันซะ หรือว่าทำความเข้าใจและยอมรับกับมัน หรือปัญหาเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไม่ได้จริงๆ ก็ต้องยอมจำนน ก็ต้องยอมศิโรราบ แต่เฟิร์สจะขยายคำว่าศิโรราบเผื่อบางคนที่แบบยังไม่เข้าใจก็คือการวางใจนั่นเอง หรือว่าแบบ มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเช่นเนี้ยแหละ เราจะทำไงได้ หรือภาษาแบบบ้านๆของเราเลยหยาบๆเลยก็คือแบบช่างแม่งอะไรเงี้ย ช่างมัน ช่างมันอะไรจะเกิดให้มันเกิด อย่าไปกลัวอย่าไปหยอง คือเราเคยกลัวมาแล้วไง เราก็เปลี่ยน เพราะว่าเวลาที่เรากลัว เรากลัวการเปลี่ยนแปลง เรากลัวปัญหาหรืออะไรเงี้ย มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาใช่ไหม เราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบความตื่นเต้น มาเป็นความสนุกสนานไปเลยว่า เอาสิ แบบเอาดูขอลองดูสักตั้งดิว่ามันจะเป็นยังไง ไหนลองฉันลองวางใจดูซิ ไหนดูซิว่ามันจะแย่สักขนาดไหน มันจะหนักสักขนาดไหน แต่ในเรื่องแย่ๆ ในเรื่องที่เราเจอปัญหาในเรื่องที่ไม่ดีอ่ะ มักจะมีข้อดี เกิดขึ้นเสมอ ขอให้เรามองให้ออกว่าแบบ สิ่งนั้นกำลังจะสอนอะไร มันจะกลายจาก negative มันจะกลายจากลบมันจะกลายเป็นบวกเลย จากที่เรามองไปในด้านลบใช่ไหม มันจะกลายเป็นแบบ บวกแล้วเราจะรู้สึกดีขึ้น จริงๆ เพราะว่าเราคิดลบไปก็ไม่ได้อะไร แถม energy เราก็ตก energy เราก็ drop ลงด้วย ทำให้แบบมันตื้อ มันคิดอะไรไม่ออก แต่เมื่อไหร่ที่แบบ เฮ้ย เราวางใจว่ะ เราแบบเกิดความสับสนอะไรเงี้ย หรือว่าเรากังวลสิ่งใดก็ตาม เราครุ่นคิดเนี่ยเห็นไหม คนคนนี้เนี่ยนั่งครุ่นคิดอยู่ คิดวนไปวนมา บางทีแบบ มันไม่มีเหตุ ไม่มีเรื่อง ไม่มีราว หรืออะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีแบบ มันไม่มีประโยชน์ก็ได้ มันไม่มีประโยชน์ที่จะต้องมานั่งครุ่นคิดอย่างเงี้ย พอนั่งครุ่นคิดไปก็ไม่เกิดผลดีอะไรขึ้นมา สู้แบบ เอ้ย ฮึบ ซึบ อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่เฟิร์สคิดว่าการวางใจเป็นสิ่งสำคัญในการที่เราอยู่โลกมนุษย์เนี่ย เราอยู่โลกเนี้ย เมื่อไหร่ที่เราวางใจไม่เป็น เราปล่อยวางไม่เป็น เราแบบ ไม่ทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ หรือเราไปอิน หรือเราไปใส่อารมณ์กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมากๆ มันจะทำให้เราแบบ ยับได้ ยับยุยี่ นะคะ แล้วก็ เอ้ย แต่ว่าวันเนี้ยจริงๆไม่อยากจะอ่านไปในแนวนี้นะ ไพ่ใบเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับที่เฟิร์สคิดได้วันเนี้ย มันมีในความรู้สึกขึ้นมาคือเรื่องแบบซุบซิบนินทา หลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าเราเลี่ยงคำนินทาหรือการตัดสินจากผู้อื่นไม่ได้ ถ้าเรามัวแต่แคร์ว่าแบบ เฮ้ย เขาจะนินทาอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าเราจะ เขาเรียกอะไรอะ เราจะ เอ้ย เขาจะตัดสินเราว่าถ้าเกิดเราทำแบบเนี้ย เขาจะตัดสินเรา เราแบบคิดนอกกรอบ เราคิดไม่เหมือนใคร ถ้าเราทำแปลกแหวกแนวไป คนอื่นจะมองเราอย่างนั้น คนอื่นจะมองเราอย่างนี้ ตัดตรงนี้ไปเลย เพราะว่ามันคือธรรมชาติของมนุษย์ มันคือธรรมชาติของนิสัยของคนเนาะ ที่แบบเราไม่สามารถไปห้ามได้ เรา control ไม่ได้ อันเนี้ยเฟิร์สจะบอกว่า อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้ เราจะจัดการกับมันยังไง ก็คือแบบไม่ต้องสนใจเลย แค่เราเข้าใจว่าแบบเฮ้ย จริงๆเนี่ยพวกเรื่องพวกนี้มันเป็นธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามัวมาแคร์ เราไม่ได้ทำอะไรสักที สมมุตินะ เฟิร์สยกตัวอย่างเช่น คุณกำลังมีโปรเจกต์ คุณกำลังมีแรงบันดาลใจ คุณกำลังมีแบบอะไรใหม่ๆ มีความคิด มีไอเดียที่มันแหวกแนวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะ แต่มันแปลกมากอะไรเงี้ย มันซึ่งแบบไม่เคยมีใครทำมาก่อนอะ แล้วคุณคิดว่าในใจของคุณอะแบบมันมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ฉันจะทำออกมันได้แน่นอน แล้วมันจะดีแน่นอน ถึงแม้อาจจะมีความกลัวเข้ามาบ้าง แบบกลัวว่าเฮ้ยมันจะได้ไหมหรืออะไรเงี้ย นะคะ แล้วเรามาล้มเลิก เพราะว่า มันแปลกกว่าคนอื่น ไม่เคยมีใครทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ทุกคน เราจะต้องแหวกไปเลย นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เฟิร์สเห็นความเป็นผู้สร้าง ความเป็นนักสร้างสรรค์ แล้วก็โอกาสที่แบบเกิดขึ้น บางคนคุณมีไอเดียแล้วแหละ บางคนคุณแบบสัญชาตญาณ intuition ของคุณมันมาแล้ว ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของปาฏิหาริย์ก็ได้นะ เอาตรงๆเนี่ยแบบความมหัศจรรย์ที่แบบจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองอะ จากที่แบบ หมด passion อะไรเงี้ย คุณอาจจะมีไอเดีย คุณอาจจะมีแรงบันดาลใจขึ้นมา ขอให้อย่าทิ้ง อย่าละทิ้งสิ่งตรงนั้นที่มันแบบกำเนิดขึ้นมาในใจของคุณ หรือว่าสัญชาตญาณ หรือว่า sense ของคุณมันแบบ เฮ้ย ทำสิ่งนี้ดิ ถึงแม้ว่าใครจะไม่ทำก็ตาม คุณเดินทางเส้นทางนี้สิ อะไรเงี้ย แบบมันคือความสุขของคุณนะ ถึงแม้ว่าแบบ มันจะไม่ได้แบบตามชาวบ้านชาวช่องเขาอะ แต่พูดเลยว่ามันจะเป็นความสุขของคุณ แล้วมันจะเป็นอะไรใหม่ๆด้วย อาจจะแบบมีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นแบบ คุณมี แบบคนแถวบ้านคุณแบบ เขามีความคิดที่แบบ เฮ้ย จะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ ทำงานประจำเพื่อที่ได้เงินมา แต่ตัวคุณเองมีความคิดว่า เฮ้ย ฉันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะ ฉันทำอะไรได้มากกว่านี้ดี ฉันสามารถแบบออกมาแบบทำบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเองได้ ทำงานอิสระก็ได้ ทำสิ่งที่ฉันชอบได้ แล้วมันก็หาเงิน หาเลี้ยงชีพไปด้วยได้ ล้อไปด้วยกันได้ โดยที่แบบฉันไม่ต้องทำงานประจำที่ฉันไม่อยากจะทำ และฉันไม่มีความสุขกับมันเลย อะไรเงี้ย แต่ว่าคนรอบข้างคุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นอะเนี่ย ในเมื่อคุณมีความคิดแบบนี้ แล้วคุณแบบ มันมีอะไรเด้งขึ้นมาแบบนั้นอะขอให้แบบเชื่อแล้วฟังตนเองนะ แล้วก็เชื่อมั่นนะว่าตัวคุณนะไม่ธรรมดา แล้วบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใครไปได้ นะวันนี้คุณได้มาฟังคลิปเนี้ย เฟิร์สพูดเลยอาจจะไปจุดประกายกับหลายๆพลังงานก็ได้ หรืออาจจะบางพลังงาน หรืออาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้นะคะ เฟิร์สคิดว่ามันก็มีประโยชน์ เพราะว่า เฟิร์สอะก่อนหน้านี้เฟิร์สก็ทำงานประจำใช่ไหมก่อนที่จะมาอัดไพ่หรือว่าลาออกจากงานประจำแบบจริงๆแล้วเนี่ยมาใช้ชีวิตแบบอิสระ มันก็ ไม่ได้แบบว่าเป็นไปตามที่เราคาดคิดเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่า เฟิร์สมีความเชื่อมั่นว่าเดี๋ยววันหนึ่งเมื่อถึงจังหวะชีวิตของเราอ่ะมันจะดีขึ้นเราก็ทำแบบเนี้ยของเราไปเรื่อยๆเราได้ทำสิ่งที่เราชอบใช่ป่ะแล้วเราก็ได้ทำสิ่งที่มีความหมายกับตัวเราแล้วกับผู้อื่นด้วยอ่ะมันเป็นการให้พลังใจมันเป็นการแบบ healing ไปในตัวแล้วก็เหมือนแบบอาจจะมี guideline จากไพ่จาก universe จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบอยากจะบอกกับทุกคนหรือว่าคนที่แบบติดปัญหาอะไรอยู่เครียดอะไรอยู่อะไรเงี้ยเราคิดว่าเฮ้ยเนี่ย มันดีนะที่แบบ เราตัดสินใจในวันนั้นน่ะถึงแม้ว่าแบบ เฮ้ยเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงเชื่อไหมว่าแบบเฟิร์สทิ้งที่ที่แบบเหมือนเงินเดือนก็เยอะแต่ว่าจริงๆอ่ะ มันก็ควรทิ้งเพราะว่ามันเป็นสายเทาด้วยเฟิร์สไม่อยากแบบทำงานกับความโลภของคนหรือกิเลสของคนหรืออะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับสายเทาหรือเกี่ยวกับเว็บอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เราได้ออกมาปุ๊บเราก็มีความสุขมากขึ้นถึงแม้ว่าแบบตอนแรกหุยทุกคนพูดป้าพูดได้เลยเล่าได้เลยว่าแบบ มันไม่ได้ง่ายนะ มันไม่ได้ง่ายเลยแต่ว่า พอเราออกมาปุ๊บอะมันเหมือนมันมีอะไรแบบมันเป็นช่วงจังหวะพอดีแหละ แต่อยู่ดีๆสมมุติว่าเราไม่มีแผนเราไม่มีอะไรก่อนเลยอะก็ให้ทุกคนลองดูความเหมาะสมกันละกันก่อนละกันเพราะว่าตอนนั้นอะที่เฟิร์สออกมาใช่ไหมเฟิร์สก็ยังมีเงินเก็บอยู่ มีเงินเก็บที่แบบพอแบบหล่อเลี้ยงไปได้ตอนช่วงที่แบบเริ่มทำ YouTube หรือว่าอะไรแบบเนี้ย นะคะ โอเค ตอนนี้กี่นาทีแล้ว 16 นาที ถือว่าอ่านครบแล้วเนาะ เรื่องของเดท เรื่องของนี่ นี่ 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 ครบ โอเค แต่วันนี้แบบ ไพ่ออกมาก็คือที่สุด ต่อไปนะคะ เฟิร์สจะเปิดเป็น ไพ่อยากแนะนำอะไร เอ้ย ไพ่ Oracle ไพ่ Oracle ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ว้าว มาจริงค่ะ เขามาจริง คิดอยู่ว่าไพ่ใบเนี้ยไม่ได้ออกมานานแล้ว ไพ่ใบนี้รู้ไหมแปลว่าอะไร Engage Trust การวางใจ การความไว้วางใจหรือการวางใจ หรือว่าการเชื่อมั่น เชื่อใจในทุกสิ่ง everything ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ใดๆเกิดขึ้น ขอให้เส้นทางเนี้ย คุณวางใจ แค่คุณวางใจแล้วคุณเชื่อว่าแบบ เฮ้ย ฉันเป็นคนโชคดีเว้ย ไม่ว่าฉันจะอะไรก็ตามอะหลายๆคนนะ เฟิร์นเห็นที่แบบเหมือนแบบเข้าเส้นทางสายจิตวิญญาณมา มีช่องหนึ่งคุณเบน ช่องคุณเบนนะคะ ไม่รู้ว่า เอาจริงๆแบบมันมีช่วงหนึ่งที่เด้งมา ช่วงนี้เฟิร์นก็ไม่ได้เข้าไปดูเท่าไหร่นะ แต่ว่าเขาแบบ เขาเป็น feel ที่แบบ ยังไงดีอะเขาก็เล่าเรื่องสายจิตวิญญาณหรือว่าการแบบอะไรพวกเนี้ยเฟิร์สก็เล่าไม่ถูกเนาะแต่ว่าเหมือนเขาเล่าเรื่องที่เขาลาออกจากงานประจำมาแล้วเขาก็แบบกำลังแบบหาทำสิ่งที่แบบตนเองชอบหรืออะไรเงี้ยเพราะว่างานประจำเหมือนเขาเบื่อแล้วหรือว่าเขาไม่ได้มีความสุขหรืออะไรมันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเขาอะไรเงี้ยเขาก็มาเล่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 าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังใช่ไหม เนี่ยเขาใช้คำนี้เหมือนกันนะเฟิร์สคิดว่าเขาวางใจเขาเชื่อมั่นว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะแบบมีทางไปแต่ว่าเฟิร์สไม่ได้บอกให้ทุกคนแบบเฮ้ยลาออกหรืออะไรอย่างงี้นะบางคนที่ทำงานอยู่แล้วแบบมันโอเคแล้วคุณมีความสุขก็ ชิลๆไปแต่กับบางคนที่แบบมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบเฮ้ยรู้สึกแหละปุ๊บ แบบที่ทำงานเป็นอย่างงี้พอดีแล้วแบบ มันมีบางสิ่งบางอย่างมา support อะเมื่อไหร่ที่เรากล้าตัดสินใจอะทุกอย่างจะ support เรา บางทีเหมือนเราอยู่ในช่วงของการสับสนหรือว่าความลังเลใช่เปล่าเราอยู่แบบคาบเส้นอะเราคาบแบบจะข้ามก็ไม่ข้ามจะถอยก็ไม่ถอยจะเอายังไงมันอยู่แบบเหมือนเราควบสองคู่สองทางแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่เราตัดสินแบบทักทางไหนทางหนึ่งอะ ไม่ว่าจะทางไหนอะคุณก็จะได้รับการ support แบบนั้นไม่ว่าคุณเลือกแบบไหนพูดเลยว่าขอให้คุณแบบมั่นใจว่าเฮ้ยคุณโชคดีแล้วคุณจะมีความสุขกับมันได้แค่นั้นเองขอให้เลือกทางที่แบบคุณมีความสุขกับมันมากที่สุดแต่อะไรที่มันแบบมันแก้ไม่ได้อะเรา control ได้ยังไงรู้เปล่าเอาตัวเองออกมาแล้วเชื่อมั่นในสิ่งนั้น ประมาณนี้แล้วกันนะคะ Embrace friendship โอบกอด โอบกอดความสุขโอบกอดแบบสิ่งต่างๆรอบข้างเป็นเพื่อนเหรอโอบกอดมิตรภาพก็ได้ มิตรภาพไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนอย่างเดียวทุกสิ่งสิ่งของหรือสิ่งต่างๆรอบตัวเราอะหรือสรรพสิ่งอะเนี่ยแหละเราก็สามารถโอบกอดได้แล้วก็สามารถแบบ ยิ้มหรือมีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นได้อย่างเช่นแบบการที่เฟิร์สคุยกับไพ่การที่เฟิร์สคุยกับพัดลมอะไรเงี้ยตู้เย็นอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่จริงๆก็มีบ้างนะเวลาที่เรานึกได้เนาะว่าแบบทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เขามีพลังงานของเขาอะเราก็สามารถแบบพูดคุยได้แต่ไม่ได้แบบ คือการที่เราคุยเราอยู่คนเดียวใช่ไหมแล้วเหมือนเราคุยกับตัวเองด้วยแหละแล้วก็พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ย ก็แบบขำๆอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติก็ไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> มีแบบนึกเฮ้ยนึกได้อะไรเงี้ยเหมือนคุยกับตัวเองอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยนะคะถึงก็พูดบ้างอะไรอย่างงี้ แล้วเหมือนเราแบบได้แบบเขาเรียกอะไรอะ พลังงานมันแบบไอเนี่ยสิ่งของทุกอย่างมีพลังงานอยู่แล้วอะ แล้วก็แปลไปเรื่อยนะทุกคน transform ทุกคน อุ๊ย มีไพ่เดทขึ้นมาเนาะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือตัวคุณเองอ่ะจะมีการ transform ตัวเอง มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้ ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์ภายนอกไม่มีอะไรเปลี่ยน แสดงว่าตัวคุณเนี่ยแหละ จิตใจหรือการเลื่อนระดับจิตวิญญาณของคุณก็ได้ แบบมันมีการอัพระดับขึ้น ยกระดับจิตวิญญาณของคุณมากขึ้น คุณเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้น หรือว่าคุณมีการแบบขัดเกลาเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่แบบ คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยเป็น better version เหรอ ในแบบของตัวเองหรืออะไรเงี้ย มันก็จะมี transform ตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง ในส่วนที่แบบเรารู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ย มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตนะ นิสัยนี้ อะไรเงี้ยนะคะ ขออีก3ใบเจ้า Pause reflection Pause for reflection หยุดเพื่อการไตร่ตรอง สมมติว่าเราแบบวิ่งวุ่นทั้งวันหรืออะไรเงี้ย เราคงจะต้องแบบสงบสงบแล้วไตร่ตรองหรือตัดสินใจให้ดี ไม่ว่าจะแบบมีอะไรเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจบ้าง แล้วก็ create silence การสร้างความสงบ เราควรจะมีพื้นที่ความสงบของเรา มีพื้นที่ส่วนตัวที่อยู่กับตัวเอง อยู่กับความสงบบ้าง ตัดสิ่งรบกวน วางโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ย หรือตอนตื่นนอนก็ได้ เราอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์สักครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้ หรือเวลาไหนก็ได้ ช่วงเวลาไหนก็ได้ แล้วให้เรา enjoy กับตัวเอง ให้เรา enjoy กับสิ่งรอบข้างดู อาจจะได้คำตอบบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ หรือว่าเป็นการพักจิตพักใจของเรานะคะ สุดท้าย embrace stillness อันนี้อะไรนะ ขอเปิด ขอ ไอ้นี่ก่อน เฟิร์สลืม embrace stillness อยู่กับความสงบ อันนี้ก็สร้างความสงบ อันนี้ก็อยู่กับความสงบเหมือนแบบ อาจจะเป็นช่วงที่แบบเหมือนคุณจะพัฒนา mindfulness หรือว่า อะไรอะ พัฒนาจิตใจอะไรอย่างงี้ก็ได้ของคุณ ฟื้นฟูจิตใจ หรืออะไรต่างๆก็ได้ การทำสมาธิก็ได้นะ เหมือนไพ่กำลังจะสื่อว่าแบบ ใครก็ตามที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้นั่งสมาธิ ลองกลับมานั่งสมาธิดู หรือว่าคุณอาจจะมีการวิธีฝึกจิต ฝึกจิต ฝึกสติ ฝึกสมาธิในแบบของตัวเองก็ได้ บางคนอาจจะแบบ ฉันไม่ชอบการทำสมาธิเลยอะไรเงี้ย คุณอาจจะแบบ ฝึกจิตโดยการรู้เนื้อรู้ตัว รู้อารมณ์ รู้ความคิดของตนเองอะ เหมือนเป็นผู้เฝ้าดูอะ เราเป็นแค่ผู้สังเกต สังเกตเรื่องราวต่างๆ สังเกตตัวเอง สังเกตเรื่องราวที่เข้ามา สังเกตความรู้สึกตัวเองว่าแต่ละเรื่องราวที่เจอเรารู้สึกยังไง เราคิดยังไงอะไรเงี้ย ถ้าเราแบบเราแบบไม่รู้เลย เราไม่ได้สังเกตตัวเองเลยอะ เราจะกลายเป็นแบบเหมือนเรา เราไม่ได้มีสติอ่ะเหมือนเราแบบไหลไปกับความคิดเราไหลไปกับอารมณ์แล้วทีนี้เราจะไม่ทันอะไรเลยเวลามีเหตุการณ์มาประชันหน้าเราจะเอาไม่อยู่สมมติมีเรื่องราวเข้ามาตึ้งอะไรเงี้ยเราก็ตึ้งเลยเห็นไหมแบบว่าเหมือนเราก็อึ้งอ่ะเราก็แบบเฮ้ยมันหนักบางคนอ่ะสมมติยังไงดียกตัวอย่าง เหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันอะแต่มันไม่ใช่แบบเหตุการณ์ที่ดีอะเราแบบเฮ้ยเราไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ว่าเหตุการณ์นี้มันหนักอะไรเงี้ยถ้าเรามีการฝึกจิต เรามีการรู้เท่าทันต่อสิ่งต่างๆเราจะเกิดปัญญาในขณะนั้นน่ะเราจะเกิดปัญญาเลยอาจจะแบบตึ้งก่อนเราจะอึ้งไปสักพักหนึ่งแต่ว่าปัญญามันเกิดเราจะรู้วิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของเราเราจะรู้วิธีการจัดการกับตัวเองจัดการกับความรู้สึกเฮ้ยเนี่ยว่าแล้วเราจะเข้าใจไปเองว่าเฮ้ยเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยเราแบบควรจะวางใจยังไงควรจะทำใจยังไงให้จิตเรามันไม่แบบแตกสลายให้จิตเรามันไม่กังวลให้จิตเรามันไม่ตกอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเราไม่แบบฝึกเลยเราไม่ปฏิบัติเลยหรือเราไม่ทำสมาธิเลยเมื่อมีเหตุการณ์มาประชันหน้ามันก็อาจจะแย่ได้จิตเรามันอาจจะไปตกหล่นนู่นนี่นั่นตามภพต่างๆได้ง่ายเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ความโกรธความรักความโลภความหลงหรืออะไรต่างๆให้เราเหมือนแบบมีสติหรือว่าพยายามเวลาเจอเรื่องอะไรอะไรเงี้ย อย่าดึงจิตดึงใจไปติดภพต่างๆนะคะ เอาจริงๆมันก็ น่าจะเป็นเรื่องของการคิดพูดทำแหละแค่เราเหมือนแบบมีสติในการคิด ในการพูดในการทำรู้ตัวอะไรเงี้ยแล้วมันจะไม่มีภาระตามมาทีหลังก็โอเคแล้วนะคะ อันนี้ก็พูดไปเรื่อยไหลไปเรื่อยเลยมั่วไปเรื่อยหรือเปล่าทุกคนแต่ว่าถ้ามีคนเข้าใจในสิ่งที่เฟิร์สแบบสื่อเพราะว่ามันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะมันเฟิร์สก็พูดแบบ แตกไปอ้อมโลกไปนิดนึงอะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า <laughs> มีคนจับใจความที่เฟิร์สพูดได้นะถือว่าแบบสุดยอด โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะ